สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ตอนนี้น้องก็ยังอยู่ที่บ้านเมืองแพเหมือนเดิมนะคะ วันนี้น้องจะย่างใส้กรอกอีสานค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนะคะฝนตกหนักมากเลย ตกทั้งคืนเลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่น้องจะไปย่างใส้กรอกอีสานนะคะ น้องจะพามาชมวิวก่อนค่ะ วิวต้นกล้วยค่ะ อันนี้ เป็นสวนนะคะ นี่ค่ะ เป็นต้นกล้วยแล้วก็ธรรมชาติมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องจะพาไปทำ ใส้กรอกอีสานนะคะ แต่แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวน้องจะถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ บรรยากาศยามเช้าค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวน้องจะพาไป ชมสวนนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเลี้ยงไก่นะคะ นี่ ไก่เยอะมากเลยค่ะ อันนี้เป็นเล้าไก่นะคะ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเลี้ยงหมูค่ะ นี่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ค่ะ จะติดจะติดกับน้ำห้วยนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ก็เป็นเล้าหมูที่ชาวบ้านเขาทำไว้นะคะ นี่ค่ะ เป็นหมูดำค่ะ นี่ อันนี้หมูแดงค่ะ นี่นะคะ วันนี้เจ้าของมาให้อาหารหมูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อยมนครับ
เรียมนนะคะ นี่ค่ะ ลูกหมูเยอะมากเลยอะทุกคน นี่ วันหนึ่งนี่ให้อาหารกี่รอบคะ
อ่าสามรอบครับ
สามรอบเหมือนคนเลยเนาะ
ครับครับ
<laughs> นี่นะคะ หมูที่นี่กินดีนะคะ
ถ้าตัวใหญ่ถ้าตัวใหญ่ก็สองรอบตัวเล็กก็
อ๋อ
ยังเล็กอยู่ก็ให้สามรอบนะ
ตัวเล็กนี่ให้อาหารสามรอบนะคะ ส่วนตัวใหญ่นี่จะให้สองรอบค่ะ นี่ค่ะ นี่ ทุกคนอันนี้ก็เป็นสวนกล้วยนะคะ นี่บรรยากาศยามเช้าค่ะ ส่วนตรงนู้นก็เป็นสวนของคนอื่นนะคะ นี่ค่ะ ฟ้าก็จะมืดๆอยู่นะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปย่างใส้กรอกกันดีกว่าค่ะ
ถ่ายแล้วมั้ง
ค่ะทุกคนตอนนี้น้องจะมาย่างใส้กรอกนะคะ ที่เอามาจากพี่นักเมื่อวานค่ะ ไส้กรอกข้าวค่ะ ย่างบนอะไรก็ใบตองค่ะ <laughs> น่ากินน่ากินค่ะ
น่ากลัวน่ากลัวดิ
ค่ะ วันนี้ลืมบอกไปค่ะว่าให้คนถือกล้องกิติมาศักดิ์มาถือกล้องให้แล้วนะคะ
เอ อดีๆนะ
นี่ค่ะ นี่
พอมดกินเราสามอันมดต้องสี่อัน
พอเอาเพื่อน
กินกินคนเดียวนะอ่ะไม่มีเรื่องไง
นี่ต้องใช้มือ นี่นะคะ มันจะได้กลิ่นหอมๆใบตองนะคะ นี่ค่ะกับบรรยากาศยามเช้าค่ะ เช้าที่แดดออกค่ะ <laughs> เช้ามาก ตอนนี้แปดโมงแล้วนะคะ หอมมากเลยอะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็รอให้มันสุกก่อนนะคะ ตอนนี้ก็พี่อันแน่ก็ ยิ้มทำไมคะ
อืม
<laughs>
เราได้ยินเสียงเพื่อนน้องมดร้องเรียกมด มดมาอยู่กับเขาที่เขาบอกว่ามดมาอยู่กับเขาหน่อยเขาหิว
ค่ะ
ได้กินไส้กรอกน้องมดแล้วอยากกิน
บรรยากาศยามเช้าก็จะได้ยินเสียงหมูร้องนะคะ
อืม
ยกเว้นหมูตัวนี้นะคะ จะไม่ได้ยินเสียงร้องค่ะ
อืม อืมพี่ได้ยินเสียงหมูตัวนี้ร้องหิวหิว
ยังไม่หิวค่ะ
อืม
ช่วงนี้กำลังไดเอทค่ะ
นายอด
ได <laughs> อดอยาก <laughs>
เพราะไม่มีจะกินไง มันยากอดยาก
ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำห้วยนะคะ ติดกับน้ำห้วยค่ะ เมื่อวานก็ฝนตกน้ำท่วมค่ะ
เออ
เยอะมากเลยค่ะ
มดเลยต้องติดเกาะ
ไม่ได้ติดเกาะเลยค่ะ คือติดเกาะยังไงหนูก็ไม่อดตายค่ะ แต่ถ้าติดเกาะกับพี่แอนแน่นี่จะอดตายนะคะทุกคน
ผิดอดอยากอดอยาก
อดอยากด้วยค่ะ
ทีนี้ทางฝนจะตกอีกครับดูจากอากาศแล้วแดดออกแดงมากเลยเช้าเช้าเนี่ยโอ้
ใช่ นี่ค่ะ ฝนต้องตกแน่ๆเลยอ่ะ
แน่นอนวันนี้น้ำปลามาต้องรีบออกเลย
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ มาวันเดียวค่ะ แล้วก็กลับค่ะ <laughs>
ดีมาก
นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
เสื้อสวยจัง
คะ
เราของฟรีไม่มีมั้งเหรอ
เสื้อเหรอคะ
พี่แจกคนอื่นไปเยอะนะแต่พี่ไม่เคยได้ของฟรีจากใครเลยอะ
โอ้โห
อย่าอย่าเก็บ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 ไว้ขายก่อน
หนูว่าพี่อันแน่ไม่ใส่ของหนูหรอก
ใส่สิ
ใส่ไหม
แต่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 คิดราคาพี่แพงนะพูดเล่นพูดเล่นเอาไปขายก่อนเสื้อพี่ยังไม่ค่อยมีเวลาใส่เลยใจเย็นใจเย็น
ไม่ หนูพี่อันแน่ไม่ใส่เสื้อหนูหรอก
ใส่สิ
ช่องหนูมันช่องแค่ช่องเล็กๆของพี่อันแน่มันช่องอะไรไม่ล่อ
เออพูด คือคือ คือไปเรียกใครแฟนคลับด่าพี่กันเนี่ย
<laughs>
พูดเล่นพูดเล่น
นี่ใกล้สุกแล้วค่ะแป๊บเดียวก็จะสุกแล้วนะคะ
อืม คือคือพี่จะสุกหรือมดจะสุกวะเนี่ยแดดแรงเนี่ยใครจะสุกใคร
คะ ก็สุกพอๆกันค่ะ <laughs> อันนี้ใส้กรอกจะสุก
อืม เออ
ไม่ใช่หนู ไม่มีหนูสักตัวด้วย <laughs> หมูเยอะแยะค่ะนู่นที่เล้าค่ะ
มีแต่หมู อืม นี่จะกินคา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 เตาวะเนี่ย
ฮะ
กินคาเตาไหมเนี่ย
กินคาเต้าแหลกบรรยากาศมันได้
เออน่ากินน่ากินนะสุกแล้วสุกแล้ว
ยามเช้าอีก อุ้ย มันกำลังจะซกออกมา
อะไรซกออกมาภาษาอะไรเนี่ยซกแซกอะไรเนี่ย
เหมือน <laughs> ใช่
อาจจะพองออกมา อือหือหอมมากเลย น่า
น่ากิ
โอ
นน่ากิน้
น่ากลัวครับดูดิดูหน้าดิ
น่ากลัวพี่ไม่ต้องกินนะคะวันนี้พี่อด
อันนี้น่ากินน่ากินครับดูดิคือมันต่างกันมากเลยดู เออเฮ้ยมันมันมีอะไรที่แปลกแปลกแตกต่างจังจังเลย
เออ ใครจะไปน่ากินน่ากินน่ากิน
อื มนะ
เฮ้ยถ้าใส่ถั่วเน่าลงไปโปรยขั้นบนนี่คือ
อ่าอย่าอย่าอย่า
น่าจะน่ากินน่ากินเนาะ
อย่าอย่าอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนดูเข้าใจผิดหมด เนี่ยชอบสกัดดาวรุ่งเงี้ยแหละ
สกัดดาวรุ่งยังไงคะ
เออพี่พี่ไม่บอกหรอกเดี๋ยวต้องไปดูช่องพี่ว่าพี่มีของดีมาด้วย
คนดีของพี่เนี่ยอะไรคะ
โถ่อยู่ข้างหลังน้องมดที่ทำมาพูดจะพก แอบพาใครมาด้วยนี่ก็
อ๋อชื่อช่องหนูนี่นะ
<laughs>
<laughs>
เนี่ยคนเอ่อเอ่อเอ่อมีคนหิวอะพี่หิวอะ
ฮะ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นเอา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 มดยายายาค่ะ
ไม่ <laughs>
เห็นเห็นสาวๆแล้วทำไงทงไงท้องยายสาวมาช่วยพี่ไม่ให้ใครมาช่วยหรอก
ขาอ่อนไม่ได้กินข้าว ขาอ่อนค่ะไม่ได้กินข้าวค่ะ
เนี่ยขาอ่อนนะคนดูคิดมากขาอ่อน คือคือเขาอยู่กันหลายคนนะทีมนี้อย่ามาคิดมากนะ ไอ้มดมดมันจะจะจะเล่นงานผมอยู่เนี่ยว่ามันมันพาพวกมารุมผมครับนะ
อะไรหนูหมายถึงเนี่ย
สุกอย่างเนี้ยหิวนานแล้วนะมีคนรอกินอยู่เยอะนะ
แล้วใครจะบอกว่าจะให้พี่กินอ่ะ
กินเองเหรอ
หนูกินเอง
เออไปเลย ร้อนว่ะ
อุ้ยทำเป็นบอกบางแค่นี้รับต่อแสงแดดไม่ได้
ปกติพี่อยู่คฤหาสน์ก็ไม่ค่อยโดนแดดอ่ะพี่อยู่กับมดนี่พี่ดำหมดแล้วเนี่ย
คฤหาสน์อะไรคะ
ฮะ
<laughs>
อย่าอย่าพูดเดี๋ยวโดนด่า <laughs> เดี๋ยวจะมีดราม่า
เฮ้ยบรรยากาศไม่ดีเลยเนาะ
ดีสิมีพี่อยู่ใกล้ดีหมดแหละ
เพราะพี่อยู่ใกล้ๆแหละบรรยากาศไม่ดีค่ะ <laughs> ปกติบรรยากาศมันสดชื่นกว่านี้อ่ะ
เอ้ยดีใช่พี่ เออไหนนี่ดีแล้วเนี่ยโอ้โหหมอกเมือกพระอาทิตย์มาแล้วเนี่ยสดชื่นมากเลยเนี่ย
โอ้โห พระอาทิตย์หรือว่าเมฆมืดมาคะ
เออดีละ สวยมากเดี๋ยวพาน้องมดขึ้นเขา
ขึ้นเขาลงห้วย
อืมนั่นแหละสไตล์มดเสาล้มกินดะ
สายลุยกินแซ่บ
อืมไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
มันกินมันก็ต้องกินอยู่แล้วเพื่อประทังชีวิตเราจะได้มีพลังเดินดอยต่อไปค่ะ
อื มนั่นแหละ
เนี่ย อุ้ยใกล้สุกแล้ว
อือหือ มาแล้วเว้ยอันแรกเว้ย ใกล้แล้วครับไส้กรอก ไส้กรอกเมืองแพม
อุ้ยมัน ใช่
เขาเอาสูตรอะไรมามดเขาเป็นคนอีสานไหมจะเอาสูตรอีสานมาหรือว่าไงไส้กรอกวุ้นเส้นเนี่ย
คะ สุกกะเหรี่ยงค่ะ
กะเหรี่ยงนะไส้กรอกสุกกะเหรี่ยงครับ
ค่ะเขาเป็นกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงขาวเกาะเหรี่ยงขาวทำแต่ว่ากะเหรี่ยงดำกินนะครับ
หนูขาวอยู่ดูสิ
ไม่เชื่อตัวจริงน้องมดดำมากครับผมบอกให้ฟัง กางเกง เสื้อ ผม
พี่อย่าอดตายแถวนี้ไหม
เนี่ย พี่อดอยากอย่างเดียวพอแล้ว
<laughs> เดี๋ยวพี่จะข้ามด่านกลับไปไม่ได้นะ
พี่พี่รอเด้อด่านมาด่านเปิดก่อนนะพี่นายพี่ถึงได้ถึงจะ
ด่านเปิดปุ๊บหัวพี่แตกเปล่า
ใกล้ละน้องมดใกล้ละ
นี่ใกล้สุกแล้วค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวถ้ามาสุกเดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ
พี่ไม่รอแป๊บพี่จะรอไส้กรอก
พี่
เออพี่
ตีกาพี่ขึ้นอ่ะ
พี่กินไส้กรอก ตีนกาขึ้นไม่เท่าตีนหมูขึ้นแล้วจ้ะ
ตีหมูนู่นเต็มเต็มเลย
ตีนหมูตีนหมู
อ๋อ <laughs> ค่ะทุกคนตอนนี้น้ำมันมันเยอะมากเลยค่ะมันสุกแล้วนะคะ
น้ำมันอะไรน้ำมันมดหรือว่าน้ำมันหมู
นี่ น้ำมันหมูค่ะ
น้ำมันหมูอ่ะ
หมู นี่
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ คือ
กินกับขี้เถ้าก็อร่อยนะคะ
คือคือถ้ามันมีอะไรที่คีบดีๆพี่จะไม่ว่าเลยคีบทีก็ดำทีมดมดกินมดกินไปในสามมัน คือ
ได้
คือคือแทนที่จะใช้ใบตองใบตองงีบออกมาเดี๋ยวเอามาอะไรนะ
อะไร
อะไรเนี่ย
อะไรพี่
คือคือไส้กรอกดำที่จะให้ใครกินเนี่ยเสียเสียยี่ห้อเขาทำมาอันละประมาณขายอันละร้อยสองร้อย
งั้นพี่ก็กินอันนี้นี่มันเหลือนิดนึงค่ะเอาพี่กินอันนี้
เออพี่กินได้เออพอได้มดกินได้ละอะไรไป
นี่หนูไม่เอาดีกว่าหนูลองชิมดู
อะไรอะไรอะไร
อืมอร่อยมากเลย
จะไม่พี่กินนะเออกินกินด้วยกันครับคุณลุง
รสชาติมันจะเปรี้ยวๆหน่อยนะคะถ้าไว้ข้ามคืนนะคะ
เออ
เหมือนแหนมเลยค่ะ
เออแหนม
อืม
มันแหนม
แหนม
แหนมเออเออนั่นแหละ
แหนม <laughs> กินไหมคะ
กินไหมครับคุณลุง
นี่นะคะคุณลุงเจ้าของที่นะคะสวัสดีค่ะ
เมื่อคืนไก่หายไปสามตัวมีคนไปบีบคอไก่ครับคุณลุง
<laughs> คุณลุงนับไว้อยู่หนูไม่ได้บีบคอไก่
ไม่ ไก่ไก่ไก่ได้นะไหมครับ เมื่อคืนเที่ยงคืนนะมีคนลงมาหากินของเอาเอาไก่บนไปสามตัวบีบคอ
เดี๋ยวหนูจะไปกินไส้กรอกแล้วค่ะ
อืม
คุณลุงกินไส้กรอกกับหนู มาชิมหน่อย ชิมฝีมือหนูหน่อย ฝีมือย่าง
คุณลุงเขาไม่กล้ากินไหมเขากินทำไมเล่าเขาอุตส่าห์ อ่า
แล้วให้คุณลุงกินฝีมือย่างไส้กรอกหนูหน่อย
ลองชิมหน่อยได้ไหมครับสักอันได้ไหมฮะชิมชิมชิมหน่อย
คุณลุงกินเลยค่ะ
บังคับคุณลุงเขากินนี้คุณลุงเขาก็แบบว่าอื
มา
อ
มาติดขี้เถ้าหน่อยนะ
สาวคุณลุงนานๆทีได้มีสาวๆทำให้คุณลุง
เออเอาเยอะๆเอาหนึ่งชิ้นเลย
มันกินไม่หมดเพราะเพิ่งกินข้าวมาเอง
เอา เอาเหรอ
อืม เขาจะไปรอกินฝีมือคนที่บ้านไอ้มดก็ไปอะไรกับข่าวเดี๋ยวเขากินข้าวบ้านไม่ลงเดี๋ยวเขาก็โดนว่าอะไรเนี่ย
ร้อน
คุณลุงร้อนนะครับเอาคุณลุงยัดให้ปาก
อร่อยไหมคะ
คุณลุง
ก็ยังไม่สุกดีนะ
<laughs> ขอบคุณครับคุณลุงผมจะได้ไม่กินครับ
ยังไม่สุกดีเหรอ
มดมด
อ้าว
กินเลยกินสามอันเลยกินเลยกินกินกินคนเดียวเลย
ฉันกินแน่ นี่กินต่อจากคุณลุงเลย
เออเออ สุกไหม
ฮะ
สุกไหมสุก
เพราะว่าหนูก็ไม่เคยย่างใส้กรอก สุกอยู่มั้งไม่สุกดี
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เหมือนอาจจะเป็นที่คุณลุงว่าค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปย่างใหม่ซ้ำอีกได้
ถ้าถ้ามันถ้ามันสุกเนี่ยมัน
มันจะไม่แฉะ
ครับมันจะแข็งแข็งกว่านี้นิด
อ๋อ
อย่างนี้นี่เออนะเออเกือบ
นึง
อืม
สุกเกือบสุกเกือบไม่ไม่คุณลุงเขาชอบกินดิบๆไงเมื่อคืนไก่สามตัวคุณลุงเขาจะกินสดๆเลยไปคุณลุง
<laughs>
รับไก่ให้ดีนะแล้วก็คิดตังค์นะ
อะไรคะ
ไก่ไก่หายไปสามตัวไปคุณลุง ไปดูขนขนเมื่อคืนคนก็เอากินด้วยหรอ
อ๋อ พี่อันแน่ไปลาบไปกินใน
แล้วเออมันมีคนลากไปกินในน้ำเนี่ยริมน้ำนะคุณลุงเมื่อคืนอ่ะ
ไหนเนาะ <laughs>
คุณลุงก็น่าจะมากันเลยพวกมึง
คุณลุงไปไม่ถูกเลยอะ
พูดเล่นนะครับคุณลุงไม่ไม่ไม่ได้เอาไก่ครับนะพอดีไปซื้อหมูมา อันนี้เลี้ยงหมูเนาะ
นี่นี่ไปให้ไก่ครับ
อ๋อไม่ให้ไก่เนาะ
ให้ไก่
นี่ทุกคน ไส้กรอกมือก็ดำค่ะ <laughs>
อืม กินคนเดียวได้สามอันไป
หนูกินอยู่แล้วพี่อันแน่มันต้องกินจะได้อดตาย
อืม อืม กินพริกด้วยเอาเร็ว
กินไหม
วันนี้วันนี้จะไปต่อที่ไหนครับ
เลย เดี๋ยวกำลังดูครับกลัวน้ำท่วมเลยตอนเนี้ย
<laughs> นี่ค่ะ อืม อร่อย พริกนะคะ อร่อย
อืม
ไส้กรอกก็อร่อยค่ะ
อืม อือหือ
อืม
ไม่อยากจะพูดเลย
ค่ะ
บ่าไม่อยากจะพูดเลย
ไส้กรอกมันสุกอยู่แล้วข้าวมันสุกอยู่แล้ว
อือหือ
อืม
อย่างนี้เปียกหมดเลยเมื่อกี้ลงไปเอารถ ต้องไปนั่งกินในน้ำอีกเนี่ย ต้องมีอะไรจะกินเลยจ้ะกลัวมันไม่อิ่ม อ่า
แล้วอะไรไปกินในน้ำคะไก่
ไก่ไก่ไก่ คุณลุงรับไก่แล้วไก่ทำ
คุณลุงไก่หายไหมคะ
นะครับ
ไก่หายไหมคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงคิดจริงเป็นเรื่องแน่
<laughs> ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะน้องก็ถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้ทุกคนดูค่ะ ว่า ในสวนบ้านๆอย่างนี้นะคะ อากาศก็ดีนะคะ เมื่อกี้พูดเล่นเฉยๆนะคะ ว่าอากาศไม่ดีเพราะว่าอยู่ใกล้พี่อันแน่เฉยๆค่ะ วันนี้ก็พี่อันแน่ก็ถือกล้องให้น้องเหมือนเดิมนะคะ
อืม
ก็ ต้องขออนุญาตน้องแป้นแล้วก็ ทางฝั่งเชียงตุงด้วยนะคะ
อีกแล้วคือคือพี่พาใครมาไม่ได้พูดสกัดอารมณ์ใช่ไหมครับ ค่ะค่ะแค่นั้นแค่นั้นนะพอใช่ค่ะพอจะจะอยากรู้จักน้องคนนี้เลยไปดูช่องผมครับรับรองว่าเด็ด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าฝากติดตามผลงานน้องในช่องพี่อันแน่ออนทัวร์ด้วยนะคะ แล้วก็
ครับ
ติดตามผลงานน้องด้วยนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้น้องต่อไปเรื่อยๆนะคะ อะไรที่ทำผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็
นะ
ฝาก แนะนำมาด้วยก็ได้ค่ะค่ะ
เออจ้ะ เดี๋ยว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 เออไปรีบไปเถอะ
ค่ะไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะเอา <laughs> ไปแล้ว พี่อันแน่ไม่ต้องพูดแล้ว
ไปไป ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้แฟนคลับแฟนคลับน้องมดสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
นะครับ